สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาพูด ในคลิปหัวข้อเรื่องชวนทำบุญ EP 07 วันที่ 1 กันยายน 2568 อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ ก็คือปิดรับบริจาค เพราะว่าบรรลุ วัตถุประสงค์ตามเป้าหมายแล้วนะครับ โปรเจกต์นี้ก็บันว่าพับจบตรงนี้นะครับ ขอท่านทั้งหลาย ที่ได้ร่วม ในโครงการบุญในครั้งนี้นะครับ ได้รับผลบุญ ตามที่ท่านตั้งใจและปรารถนาไว้ โดยทั่วหน้ากันนะครับ ลุงก็จะมาสรุปเข้าเรื่องนะครับ ของโครงการในการทำบุญสัญจรในครั้งนี้นะครับ ก็คือ อันแรกเลย จะเป็น รายชื่อรายละเอียดของเจ้าภาพผู้ร่วมบริจาค นะครับ ก็อันมี ข้อหนึ่ง มีสมาชิกทุกคนในตระกูลสุวรรณสำริดนะครับ อันที่สอง ญาติธรรมและก็กัลยาณมิตร เรียงตามลำดับก่อนหลังที่เข้ามาร่วมบุญในโครงการทำบุญนะครับ อันแรกก็คือ 2.1 ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิพัฒน์ภูริปัญญาคุณ 2,000 บาท แล้วก็ 2.2 คุณพิรทัศน์ภูริปัญญาคุณ 2,000 บาท 2.3 คุณป้ามาดี 40 บาท 2.4 นะครับ คุณยุทธพงศ์205 บาท 2.5 พลตำรวจตรีทิติพงศ์ 1,000 บาทนะครับ รวมยอดเงินปัจจัยเป็นเงินสดในขณะนี้คือ 5,245 บาท อันนี้จะไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น จะนำไปถวายให้แก่สถานปฏิบัติธรรม ทั้งสองแห่งนะครับ เพื่อใช้จ่ายในการทำงานตามโครงการ ที่เรา ตั้งใจจะทำนะครับ คือเราถวายสิ่งของแล้วเนี่ยมันจะต้องมีค่าแรงช่างนะครับ แล้วก็ค่าวัสดุที่หน้างาน แล้วก็เงินจำนวนนี้ก็จะนำไปใช้จ่ายในการจ้างช่าง มาติดตั้งแล้วก็ทำงานให้ ระบบของเราเนี่ยบรรลุผลสมความมุ่งหมายนะครับ ก็เรียนให้ทราบตามนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ หมวดที่2เป็นทายทานนะครับ ทายทานหลักๆเนี่ย ขอเน้นอีกทีว่าหมวดแรกเป็นเจ้าภาพ อันที่2ก็คือทายทาน ทายทานอันนี้จะประกอบไปด้วย 1 ชุดแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต 48 โวลต์ DC 200 แอมป์อาว พร้อมด้วยอุปกรณ์ BMS แล้วก็ Active Balance นะครับ แล้วก็มี Active มีอุปกรณ์ไฟฟ้าสายไฟข้อต่อเข้าข้อต่อสาย ทำนองนี้จิปาถาจุกจิกจุกจิกเนี่ยนะครับ อันนี้ก็บริจาคโดย สมาชิกตระกูลสุวรรณสำริดนะครับข้อที่2อะไหล่เซลล์ลิเธียมฟอสเฟต 3.2 โวลต์ DC 200 แอมป์ชั่วโมงจำนวน 4 เซลล์ก็บริจาคโดยสมาชิกในตระกูลสุวรรณสำริดนะครับอันที่3ยารักษาโรคเป็นยาสามัญประจำบ้านมี2กล่องนะครับ ก็รู้สึกจะพูดในรายละเอียดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้บริจาคโดยโยมลุงเปียกและครอบครัว นะครับอันที่4อาหารทะเล นะครับอาหารทะเล1ห่อนะครับก็บริจาคโดยโยมลุงเล็กหรือพันตำรวจโทสิทธิชัยนะครับ ข้อที่5นมสด1กล่องก็บริจาคโดยโยมลุงเล็กเช่นเดียวกันนะครับ อันที่6ไฟฉาย LED 10 อันนะครับ บริจาคโดยโยมลุงเปียกนะครับข้อที่7กาแฟไม่มีน้ำตาล เหมาะสำหรับคนเป็นโรคเบาหวานนะครับ จำนวน6กล่องก็บริจาคโดยโยมลุงเปียก <laughs> เช่นเดียวกันโยมลุงเปียกเป็นเบาหวาน <laughs> ข้อที่8น้ำปลา ตาปลาคู่ มีความเค็มน้อยนะครับเป็นน้ำปลาโอท็อปคุณภาพดี จำนวน2ขวดนะครับจริงๆอยากบริจาคมากกว่านี้แต่เหตุผลมีอยู่แล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับทำไมถึงบริจาคแค่2ขวด <laughs> ก็บริจาคโดยโยมลุงเปียกนะครับข้อที่9ไฟฉายคาดหัวแสงสว่างสูง1อัน ก็บริจาคโดยโยมลุงเปียกและครอบครัวนะครับ ตอนนี้ก็ ต่อไปนะครับทั้งหมดทั้ง9เนี่ยนะครับ ก็เป็นทายทานสำหรับสถานปฏิบัติวิปัสสนาอนัตตารามถ้ำบัวที่เชียงดาว ต่อไปก็จะเป็นทายทานนะครับสำหรับสถานปฏิบัติวิปัสสนาอนัตตารามรักไทยที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็มีอันที่1ตู้ดับเพลิงพร้อมสายดับเพลิง เป็นสายอ่อนผ้าใบนะครับ30 เมตรขนาด2นิ้วนะครับพร้อมหัวฉีดแล้วก็ข้อต่อไฮแดน1ชุดนะครับ อันนี้บริจาคโดยโยมหลวงเปียกแล้วก็ครอบครัวนะครับ ข้อที่2นะครับข้อต่อ PVC แล้วก็ฟู้ดวาล์ว PVC ขนาด2นิ้ว ชนิดต่างๆและจำนวนต่างๆกัน จำนวนรวม2กล่องนะครับเพื่อเอาไปต่อเข้ากับ การติดตั้งระบบตู้ดับเพลิงนะครับ ก็บริจาคโดยโยมลุงเปียกนะและครอบครัวอันที่3กาวยาท่อและเทปพันท่อก็บริจาคโดยโยมลุงเปียกและครอบครัว อาจจะมีรายการอื่นๆนะครับที่ไม่ได้กล่าวไว้ในที่นี้เพราะว่ามันจุกจิกมาก หลงหลงลืมลืมตัวอย่างเช่น power supply 3-12 โวลต์เนี่ยบริจาคโดยโยมลุงเปียกอันนี้ยังมีอย่างอื่นอีกนะครับแต่ว่าเดี๋ยว จะพูดต่อไปนะครับมันเยอะแยะไปหมดอาจจะขาดตกหล่นไปบ้างก็คงไม่ว่ากันนะครับต่อไป low and high pressure switch สำหรับซ่อม RO นะครับที่ถ้ำบัวที่สถานปฏิบัติวิปัสสนาอนัตตารามถ้ำบัว ก็บริจาคให้โดยโยมลุงเปียกนะครับ ข้อคอ ปัจจัยในการเดินทางคือรถยนต์ที่จะนำไปมันต้องมีค่าน้ำมัน นะครับค่าเชื้อเพลิงอ่ะอันนี้ ก็ใช้เงินกองกลางของตระกูลสุวรรณสำริด ให้มานะครับจำนวนเงิน 5,000 บาทเนี่ยนะ อุดหนุนด้วยเงินของกลางของตระกูลสุวรรณสำริดนะครับเพื่อใช้จ่ายในการเดินทางข้องอ ค่าใช้จ่ายในการเตรียมความพร้อมของยานพาหนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเงิน ที่ให้มาเป็นเงินเป็นค่าน้ำมันรถนะ อันนี้เป็นค่าเตรียมการตรวจเช็คสภาพรถและซ่อมรถเพื่อให้สามารถเดินทางได้โดยปลอดภัยอันนี้ก็ บริจาคโดยโยมลุงเปียก <laughs> ก็หวังว่าคงจะมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับขาดตกบกพร่องอะไรไปบ้างเนี่ยต้องขออภัยถ้าไม่ได้เอ่ยนามนะครับเอ่ยชื่อหรือรายละเอียดอันใดนะครับก็ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า รวบรวมรายละเอียดไว้ได้เท่านี้ก็เลยรีบปิดจ็อบนะครับเพราะว่าถ้าขืนยาวกว่านี้ลุงจะไม่มีเวลาทำรายละเอียดเพราะว่าก็จะเดินทางในอีกในเวลาไม่กี่วัน คือจะเดินทางในวันที่4กันยายนที่จะถึงนี้ขณะนี้ยังแพ็คของไม่เสร็จเลยนะครับการแพ็คของลงกระบะรถเนี่ยมันต้องทำด้วยความประณีตนะครับของจะได้ไม่เสียหายเพราะมันเดินทางไกล โอเคขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ท่านสาธุชนทุกท่านที่ร่วมบริจาคอามิสทาน และกิจการทำบุญถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแก่สถานปฏิบัติวิปัสสนา รักไทยที่ถ้ำบัวอำเภอเชียงดาวและ สถานปฏิบัติวิปัสสนารักไทย สถานปฏิบัติวิปัสสนาอนัตตารามนะครับตกคำว่าอนัตตารามไปนะที่บ้านรักไทยนะครับที่อำเภอแม่ฮ่องสอน รวมทั้งสองสถานธรรม ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอ ความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายสาธุครับสาธุในบุญและพบกันใหม่เมื่อมีเหตุปัจจัยที่เหมาะสมสวัสดีครับ